สวัสดีค่ะ บ้านเดี่ยวโซนหางดงค่ะ บ้านสองชั้นในโครงการกาญกนก 10 ค่ะ โซนแม่เหียะ ทางเข้าออกได้หลายทาง สามารถเดินทางวงแหวน 2 หรือวงแหวน 3 ก็ได้ค่ะ ใกล้บิ๊กซีแม่เหียะ แมคโครหางดง ใกล้สนามบิน พื้นที่ 64 ตารางวา ขนาด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ สามารถจอดรถได้หลายคัน ต่อเติมห้องครัวให้เรียบร้อยค่ะ ขายในราคาเพียง 3.5 ล้านบาทเท่านั้นค่ะ ใกล้โรงเรียนนานาชาติหลายแห่ง ใกล้ตลาดฝรั่งค่ะ หากลูกค้าสนใจสามารถนัดชมล่วงหน้าได้เลยค่ะ ทางเรามีบริการยื่นสินเชื่อให้ด้วยนะคะ ถ้าหากพนักงานเงินเดือน สามารถเช็ควงเงินได้ภายใน 1 วันค่ะ หากลูกค้าสนใจสามารถติดต่อตามเบอร์โทรใต้ลิงก์ข้างล่างได้เลยนะคะ